เอ้ยในป้อมมึงเอาแล้ว เอออะไร Kennen ตอนนี้ Kennen อยู่ฝั่งมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วปั๊บอ่าให้ปั๊บปั๊บ สวัสดีทุกคนนะครับผมเบบเอวันนี้เราจะมาสอนเล่น Kennen แชมเปี้ยนตำแหน่ง solo lane นะครับ Kennen เป็นแชมเปี้ยนสาย mage และ marksman นะครับระยะการโจมตีของเขาจะเป็นระยะที่ไกลนะครับและ damage จาก skill เป็น damage เวทนะจ๊ะ passive skill ของเขานะครับ Mark of the Storm เมื่อใช้ skill โดนศัตรูปุ๊บมันจะมีลูกแก้วสายฟ้าบินอยู่รอบๆตัวศัตรูนะฮะซึ่งถ้าเกิดใช้ skill โดนครบสามครั้งเมื่อไหร่ปั๊บศัตรูนั้นจะติดสถานะ stun ครับผมโคตรดี แถมยังทำให้ Kennen นั้นได้รับ energy กลับมาด้วยจ้า ต่อมา skill ที่หนึ่งนะครับ Thundering Shuriken เมื่อกดใช้ปุ๊บตัว Kennen นั้นจะปาดาวกระจายใส่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับและสร้างเป็นความเสียหายเวทเนาะ ต่อมา skill ที่สองนะครับ Electrical Surge พอกดอัพ skill นี้ปุ๊บ skill ติดตัวของมันก็คือถ้าเกิดโจมตีครบ ห้า ครั้งเมื่อไหร่ปั๊บตัวศัตรูนั้นจะติดสถานะ Mark of the Storm และสร้างความเสียหายเยอะขึ้นกว่าเดิมนะฮะถ้าเกิดโจมตีครบ ห้า ครั้งเมื่อไหร่ skill นี้นะฮะจะกดใช้ได้ก็ต่อเมื่อศัตรูนั้นติดสถานะ Mark of the Storm นะฮะพอติดเมื่อไหร่ปุ๊บกดกด skill สองต่อไปปั๊บต่อมา skill ที่สามนะครับ Lightning Rush เมื่อกดใช้ skill นี้ปุ๊บตัว Kennen จะกลายเป็นลูกบอลสายฟ้าเว้ยทำให้มีความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นและถ้าเกิดกดใช้ skill นี้แล้ววิ่งผ่านศัตรูเนี่ยจะสร้างความเสียหายด้วยจ้า และถ้าเกิดผลของ skill นี้หมดเมื่อไหร่ปุ๊บตัว Kennen นั้นจะได้รับความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับผมปั๊บตีเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็ skill นี้นะครับถ้าเกิดใช้แล้วสร้างความเสียหายกับศัตรูได้เนี่ยจะได้รับ Energy สี่สิบ หน่วยด้วยเว้ย ต่อมา skill ultimate นะฮะเมื่อกดใช้ปุ๊บตัว Kennen นั้นจะเรียกสายฟ้ารอบๆตัวออกมานะครับผมสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่ในพื้นที่เป็นเวลาสามวินาทีครับผม และก็ถ้าเกิดศัตรูนั้นโดน damage จาก skill นี้หลายๆรอบนั้น damage ที่ทำได้ก็จะยิ่งเยอะขึ้นกว่าเดิมครับผม เห็นปะ ยิ่งโดนยิ่งแรงอ่ะ combo ของตัวนี้นะครับง่ายๆเลยนะฮะด้วยการกด skill สามกด ultimate กด skill สองเข้าไปกด skill หนึ่งเข้าไปปั๊บเห็นปะมัน stun หมู่เว้ยการทำ stun หมู่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากอีกต่อไป ถ้าเกิดทำ combo นี้ได้นะฮะ <laughs> ผมลืมอธิบายอีกอย่างหนึ่งก็คือ skill สองนะครับมันสามารถโจมตีหมู่ได้ด้วย ด้วยการที่ทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะ Mark of the Storm นะฮะเดี๋ยวดูนะครับปั๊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 บพอติด passive ของเราเมื่อไหร่ปุ๊บกด skill สองเข้าไปปั๊บ มันจะตีหมู่เว้ยจะตีหมู่ให้กับเราเว้ยโคตรดี ส่วน item ผมจะออกเป็นตัด heal ก่อนนะส่วนที่สองจะออกเป็น Infinity Orb นะฮะเสริมในเรื่องของพลังเวทแล้วก็เสริมในเรื่องของ critical นะครับส่วนชิ้นที่สามจะออกเป็นรองเท้าลด cooldown อย่าง Runion Boot นะฮะส่วนอีกข้างหนึ่งจะออกเป็น Protobelt นะฮะเพื่อเพิ่ม Mobility ให้กับ Kennen นะครับส่วนชิ้นที่สี่จะออกเป็น Rabadon นะฮะเพิ่ม damage เวทเข้าไปอีกส่วนชิ้นที่ห้าจะออกเป็น Torment นะฮะเพิ่มทั้งพลังเวทแล้วก็เพิ่มทั้งพลังชีวิต และชิ้นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่สามารถสร้างความเสียหายเวทได้อย่างมหาศาลเนาะยิ่งศัตรูติดสถานะ slow หรือ stun เนี่ย damage ยิ่งแรงเว้ยโคตรเหมาะกับ Kennen อ่ะเพราะตัว Kennen มันก็สามารถทำ stun ได้อยู่แล้วไงต่อมาชิ้นสุดท้ายจะออกเป็นเจาะเกราะนะครับต่อมา rune นะจะออกเป็น Conqueror สะสมความเสียหาย และจะออกเป็น Brutal ในเรื่องของการเจาะเกราะนะครับและอันที่สามจะออกเป็นฟื้นฟูฟื้นฟู mana แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ครับและสุดท้ายจะออกเป็น Hunter Genius ถ้าเกิดโค่นล้มแชมเปี้ยนได้ก็จะได้รับการลด cooldown เว้ยส่วน spell นะจะออกเป็น Ignite กับแฟตเนาะวันนี้ครับผมต่อมาสาธิตถึงวิธีการเล่นครับผม แน่กูเจออีนี่ด้วย มากับพี่ไหมน้อง พี่เน้นตอดเลือดเก่งนะจ๊ะ
Time to strike.
ยังไงนะน้อง
Let's do it.
น้องห้าวกับพี่เปล่า อะไรอะ อะไรทำไม มึงจะทำไมมึงจะทำไมมึงจะทำไม
The dragon has spawned.
เอ้ยในป้อมมึงอาแล้วเอออะไร Kennen ตอนนี้ Kennen อยู่ฝั่งมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วปั๊บอ่าให้ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บยังไงมึงยังไงห้าวเหรออีหนูมึงห้าวเหรอกระดูกคนละเบอร์อย่ามาเปรี้ยวพี่ไอ้น้องตอนนี้หายไปไหนวะอ้าอยู่นี่เองอะ เอามามาเอามึงมามามา มาเหมือนมึงเก่งอะเหมือนมึงเก่งอะให้รอดให้รอด มามึงมามามึงมา เหมือนมึงเก่งไอ้หอยหอยแฟดมาหาเลยกูแฟดมาหาเลยจริงๆคนอย่างกูไม่จำเป็นต้องหนี
For Ionia.
เดี๋ยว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  หอยหลอดอันแน่ เย็ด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 นี่สตาร์อีกกูรู้กูรู้อันนี้ไม่โดนหรอก
Rampage.
อะไรมึงอะไร
Team has slain the
ทำไมทำไมทำไม อย่าเสี่ยงกับพี่หนู ยังไงคลิกยังไงยังไงดีกว่า
I am the wind.
ยังไงเราอะยังไงเรายังไง เรายังมาเด้มาเด้มึงมึงกล้าปะล่ะมึงกล้าปะล่ะมึงกล้าปะล่ะ มาสิมาสิมาสิมามาสิมาสิมึงกล้าเหรอมึงจะงั้นกับกูเหรอโหเชี่ยมึงอะไรเนี่ย รักอะไรกูขนาดเนี้ย โอ้กู อะคาริไม่เกิดแล้วมึงเจอกูอะ
The enemy team has slain the
เอาตรงนั้นน่ะเยอะเกินถอยมา
Steady.
On my way. On my way.
ถอยมาถอยมา
On my way.
For Ionia.
Danger.
ถอยหลอดอย่าไปบวกอีก อย่าไปบวกแล้วไม่ต้องบวกแล้วใจเย็น นี่ก็รีบเนาะจะบวกเฮ้ยมึงยังไงดีกว่ามึงยังไงดีกว่าอยู่ไหนมานี่มานี่มานี่นี่มานี่มานี่มา มึงเข้ามามึงเข้ามา
Balance in all things.
อยู่ไหนวะ อีผี โอ้โหแม่งเอ้ย มีไฟทั้งคู่เลย เอาไม่ทันเลย มึงโอ้โห ถอยหลอดมาก อยากลองงั้นกับพี่ไหมน้องอย่าลองงั้นกับพี่ไหมน้อง อย่าลองงั้นกับพี่ไหมน้องโอ้โหพวกมึงมีไฟกันกี่ตัวเนี่ยถามจริง โอ้โห มีไฟกันทุกตัวเลยกูไล่แค่อะไรมึงต้องมีแฟดหนีกูทุกทีเลยพวกมึงเนี่ย
Ally slain.
สวยครับสวยครับสวยครับ
Rampage.
สวยครับผมเก่งมากเลยครับ
Engage.
เฮ้ย คนนี้เอาอีกว่ะ ตาย ถอยหลอด โอ้ยมึงมึงร้ายกูด้วยเหรอแย่มาก ยังไงมึง ได้นะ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 ได้ได้นะ เออเออ สัตว์เอ้ย อ้าวพอ พอมึงฆ่ากูได้มึงก็กดยอมแพ้เลยเหรอคืออะไร คืออะไร What the fuck คือมึงต้องฆ่ากูได้ก่อนมึงถึงจะยอมพอใจอะไรอย่างนี้เหรอหอยหลอดมากกูเก็บมึงมากฝั่งตรงข้ามหน้าหมา และนี่ก็คือวิธีการเล่น Kennen นะครับนับว่าเป็นแชมเปี้ยนที่สร้างจังหวะให้เพื่อนได้ดีใช้ได้ เพราะมันมี skill ที่สามารถ stun หมู่ได้ดีเลยครับผม แถม damage ก็แรงมากด้วยนะเว้ย ไม่ธรรมดาจริงๆ เอาไปลองเล่นกันได้นะทุกคน ใครที่คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย